กูเดินมาดีๆ มองหน้ากูทำไม คนละหมาเอาไหม ควย พูดเล่นน่ะใบไม้ เราก็แค่พูดเล่นเฉยๆ สัตว์ กูไม่ได้ชื่อใบไม้ กูชื่อไม้แม่ ไอ้เหี้ย มึงเรียกชื่อกูถูกไหมเนี่ย เมื่อกี้มีใครเรียกกูหรือเปล่า ใบไม้กลับไปได้แล้ว มันไม่ได้มีใครเรียกมึงโว้ย แล้วแถมแม่งยิ้มซะน่ากลัวเชียว แม่งโคตรน่ากลัวเลย กลับไปได้แล้ว แม่งน่ากลัว อ๋อเหรอ โอเค นั่นไปก่อน นึกว่ามีใครเรียกเซโอ เสียเวลามา ไอ้ไม้แม่หญิงไม่เคยเปลี่ยนเลย แม่งโคตรหยิ่งเลย เดี๋ยวนะ จะว่าไปแล้วรู้สึกเหมือนเหยียดอะไรบางอย่าง ไหนลองหันไปมอง แม่งไอ้เหี้ย เวรกรรมเหี้ยอะไรของกูวะเนี่ย กูก็แค่ชอบกินข้าวหอมมะลิ ทำไมกูต้องเจอข้าวหอมมะลิเต็มไปหมด แม่ง กูเกลียดข้าวหอมมะลิ คุณเอครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมพูดเสียงดังจังเลยครับ ผมเป็นห่วงนะครับ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับคุณเอ ทั้งโอเค ผลลอยได้ I'm believe I can fly I'm believe I can fly อย่างหนึ่งเลยนะครับคุณเอ ผมกลายเป็นข้าวหอมมะลิแล้ว เย้ เจ๋งไหมครับ ลีโอ ขอพูดตามตรงเลยนะ พ่อมึงตาย คุณเอครับ ได้โปรดเถอะครับ อย่าพูดแบบนั้นกับผมได้ไหมครับ คือผมไม่ชอบนะครับ เฮ้ย เฮ้ย จะเข้าอะไรอ่ะ เฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย อย่าเข้ามา เฮ้ย กูบอกว่าอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เฮ้ย ไม่ ใครก็ได้ช่วยกูด้วย หัวหน้าดังขาว ทำไมถึงไม่ไปโจมตีหน่วย ATSG ล่ะครับ หรือท่านจะมีแผนแล้ว หรือท่านจะเก็บไอ้พวกหน่วย ATSG เอาไว้จัดการทีเดียวเลยเหรอครับ
ท่านหัวหน้าดังขาวไม่มีแผนการนั้นอยู่ในความคิดของท่าน
คิดว่าจะต้องให้หมอนั่นออกมาแล้วเหรอ
ไม่ ไม่ ท่าน พวกเราไม่ควรที่จะใช้หมอนั่นนะ ไอ้หมอนั่นมันมีพลังเท่ากับท่านเลยนะ ท่านแน่ใจจริงๆเหรอว่าไอ้หมอนั่นจะยอมอยู่ฝั่งของพวกเรา
กูสงสัยกูเกี่ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูจำได้กูวันนั้นนั่งแดกข้าวหอมมะลิอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมกูโดนมาที่นี่ได้วะเนี่ย เฮ้ย นี่ไม้แม้ พวกเรามารวมร่างกันดีกว่านะ งั้นตอนนี้หน่วย ATSG กับหน่วย APSG จะต้องร่วมมือกันจัดการไอ้เต้ ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะจบลงแล้ว แล้วพวกเราเป็นฝ่ายชนะ แต่มัน แล้วพวกหน่วย APSG ล่ะ พวกนายจะเอาไงต่อฮะ สงครามมันก็จบลงแล้วเนี่ย แล้วพวกเราก็มาเป็นพันธมิตรกันแล้ว แล้วเอาไง ทีนี้เอาไงต่อ จะประกาศสงครามกันต่อไหม แกดูสิ่งรอบข้างก่อนสิ พวกแกบาดเจ็บ พวกเราบาดเจ็บ แล้วพวกเราก็นั้นเสียเพื่อนของพวกเราไปอีก พวกแกคิดจะประกาศสงครามกับพวกเราต่อหรือเปล่า พวกแกดูการสูญเสียสิ ดูสิว่าพวกเราสูญเสียใครไปมั่ง พวกเราสูญเสียเพื่อนของพวกเราไป สูญเสียไม้เมไป พวกแกเข้าใจหรือเปล่า
ดังขาวกับไซพวกเขาได้ตกลงเป็นพันธมิตรต่อกันแล้ว จนทำให้ตอนปัจจุบันตอนนี้หน่วย ATSG กับหน่วย APSG ไม่ได้เป็นศัตรูกันแล้ว แต่เป็นพันธมิตรจัง